Okay. Yeah.
สวัสดีครับ FC ที่น่ารักทุกคนนะครับผมแล้วก็สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทั้งหลายนะครับมาอีกคลิปนะครับ ที่จะพูดถึงกรณีนะฮะที่มีคนวิเคราะห์และก็กังวลว่านะครับ ประเทศจีนเขาพยายามนะฮะที่จะ discredit ประเทศไทย จากความพยายามเกี่ยวข้องกับ จะให้ประเทศไทยเป็นประเทศที่อันตราย ต่อคนจีน แล้วก็มีคำบอกว่า ไปโปรโมทโฆษณาที่ประเทศจีนเองนะครับเพื่อไม่ให้คนจีนเข้ามาเที่ยวในช่วง ตรุษจีน ตรุษจีนตรงกับวันไหนครับสำหรับตรุษจีนนะครับในปีนี้ครับก็ตรงกับวันที่ 29 มกราคม 2568 นะครับผมนะฮะดังนั้นเราก็จะเห็นนะฮะตั้งแต่เด็กๆแล้วนะคนไทยเชื้อสายจีนนะครับเขาก็จะมี วิธีการของเขานะฮะในประเทศไทยก็คือเช่นวันจ่ายวันไหว้วันเที่ยวนะครับ ใครที่อยู่ใกล้ๆกับคนไทยเชื้อสายจีนนะครับก็จะได้กินขนมอร่อยๆนะฮะนี่คือสิ่งที่พวกเราคุ้นเคยกันมานะฮะผมนะฮะ ส่วนกรณีที่มีการบอกว่านะครับ โปรโมทโฆษณาหรืออะไรก็แล้วแต่ครับคือโจมตีประเทศไทยนะครับเพื่อจะให้คนจีนเข้ามาไทยในวันตรุษจีนว่างั้นนะฮะ อันนี้จะเป็นผลขนาดไหนนะครับเพราะว่ายังมีข่าวอื่นๆนะครับที่ยังมีนักท่องเที่ยวจีนอยู่ในประเทศเรามากมาย แน่นอนครับ ถ้าเราพูดถึงการท่องเที่ยวนะ ถ้าคนในประเทศจีนนะครับ ไปที่ใดมาก ที่นั่นก็จะได้ประโยชน์สูง เพราะว่านักท่องเที่ยวเขามาก แน่นอนครับเขาก็จะต้องมีเงิน นะครับเขาก็จะมาเที่ยว เขามีสิทธิ์ที่จะไปทั่วโลก ประเทศไทยก็ได้อานิสงส์ตรงนี้เยอะนะครับนะฮะ แม้แต่ประเทศลาวเองครับเขาก็ยังยอมรับว่า ประเทศจีนมาประเทศไทยเยอะ ถึงขนาดว่า ดังนั้นถ้าคนจีนไปอยู่ในลาวเนี่ย คนจีนก็เลยเอานิสัยต่ำๆจากไทยไปว่างั้นนะฮะจริงๆแล้วถ้าจะพูดเรื่องการเดินทางเนี่ยนะฮะ ประเทศจีนกับลาวเขามีรถไฟความเร็วสูงใช่ไหมฮะที่คนจีนมาให้กู้แล้วก็สร้างให้ เรียกว่าได้ทั้งเงินกู้แล้วก็ได้ค่าแรงนะในการก่อสร้างเรียกว่าบวกลบคูณหารไปเป็นหนี้มหาศาลนะครับผมนะฮะดังนั้นถ้าคนจีนจะเข้ามาในอาเซียนก็ต้องผ่านมาที่ลาวส่วนเขาจะลงลาวหรือเปล่า นะหรือว่าลงมาที่ไทยดังนั้นคนจีนจะต้องผ่านลาวก่อนถ้าจะเดินทางมาทางรถไฟความเร็วสูงนะครับ หรือว่าเขาจะนั่งเครื่องบินมาก็คงจะตรงมาเลยนะครับผมนะฮะดังนั้นเท่าที่ดูนะครับยอดคนจีนอยู่ในไทยเยอะมากนะครับ และข่าวมาอีกครับ คนเวียดนามครับคนเวียดนามเขาบอกว่า เขารักประเทศไทยแล้วเขาจะเข้าไปประเทศไทยนะฮะในช่วงตรุษจีน ดังนั้นไม่รู้ล่ะนะครับตรุษจีนมันคงจะมีทั่วโลกใช่ไหม นะดังนั้น ทำไมคนจีนแล้วก็คนเชื้อสายจีนในประเทศอื่นๆว่าจะเป็นสิงคโปร์มาเล นะครับแล้วก็เวียดนาม จะมาเที่ยวที่ไทย นี่นะครับก็ไปตรงกับยูทูบเบอร์ของอเมริกันครับเขาก็คิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีกนะครับเขาจะวิเคราะห์ว่าประเทศไทยทำไมนักท่องเที่ยวจึงไม่ยอมหมดสักที ประเทศไทยเหมือนกับว่า high season ตลอดนะครับแล้วเขาก็งงว่าทำไมล่ะประเทศเล็กๆขนาดนี้ และเป็นประเทศที่กำลังพัฒนา ทำไมมีนักท่องเที่ยวเยอะเหลือเกิน ประเทศรอบข้างก็มาเที่ยวไทย ยุโรปก็มา ตลอดเอเชีย นะอเมริกา มาเที่ยวไทยเขาก็เลยสงสัยว่าคนจะเยอะได้ยังไงในมุมมองของคนที่จะไปเที่ยวอาจจะคิดว่า เมื่อรู้ประเทศใดแล้วก็คงไปประเทศอื่นต่อ เหมือนผ่านไปผ่านไป แต่ทำไมนักท่องเที่ยวที่มาในไทยแล้ว จึงกลับมาเที่ยวซ้ำคล้ายๆว่าประเทศไทยคือหน้าบ้านเขานะคล้ายๆว่าประเทศไทยคือปากซอยอ่ะ ดังนั้นอินฟลูเอนเซอร์อเมริกันเขาก็เลยงงเขาก็เลยทำการวิเคราะห์ ทำไมประเทศไทยจึงมีนักท่องเที่ยว ชอบมาเที่ยวซ้ำซ้ำซ้ำ ไม่รู้จักเบื่อเลยเหรอ สิ่งที่มีในไทย ที่อื่นเขาก็มีนะ นี่เองก็เป็นที่น่าสนใจนะครับว่า ได้พิสูจน์แล้วว่านะทำไมนักท่องเที่ยวจึงมาประเทศไทยแล้วอยากมาซ้ำแม้จะเป็นเทศกาลก็แล้วแต่ เมื่อถึงเทศกาลนั้นประจำปีปุ๊บ เขาก็จะเตรียมตัวมาเล่นเลย ไม่เบื่อไม่หน่ายเลยไม่ว่าจะเป็นสงกรานต์ ไม่ว่าจะเป็นลอยกระทง ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็ทำไมกรุงเทพมหานครจึงเป็นเมืองที่นักท่องเที่ยวมาอันดับหนึ่งก็คือกรุงเทพมหานคร นะฮะนี่คือสิ่งที่ทั่วโลกเขาประหลาด ดังนั้นก็ขนาด ประเทศรอบข้างเราเนี่ยนะครับ ยังมาจับมือกันเลย เพื่อจะต่อสู้ ในการเรียกนักท่องเที่ยวมาหาประเทศตัวเอง ก็มีตัว C กัมพูเดีย มี L คือลาวมี M คือพม่า แล้วก็มีเวียดนาม นะครับเป็นพี่ใหญ่ ใน4ประเทศนี้นะครับ เพื่อจะต่อสู้กับนักท่องเที่ยวที่มาประเทศไทยประเทศเดียว แต่เวียดนามเองครับนักท่องเที่ยวเขาก็รักประเทศไทย อ้าวนะ มาเลเซียยิ่งรักประเทศไทย นะลาวก็มาเรื่อยๆแล้วนะครับเปิดหูเปิดตาลาวมาเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเจอ เพราะว่าเจอยูทูบเบอร์อินฟลูเอนเซอร์ของลาวเนี่ยจะมาประจำอยู่ที่ประเทศไทยเลย เพื่อเผยแพร่สิ่งต่างๆนะครับเขมรก็มานะครับแล้วก็ประเทศไทยเรามีอีเวนต์สำคัญสำคัญระดับโลกประจำนะดังนั้นเรื่องนี้ไม่ต้องห่วงครับ ตรุษจีนนี้ แม้จะ discredit ประเทศไทยครับ แต่คนจีน มามากเหมือนเดิมแน่นอนนะครับโอเคครับ EP นี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ